สวัสดีครับ Sakana San นะครับ ก็ยังเป็นอีกวันนะครับ ที่เรายังอยู่กับปลาบู่ กับตู้ใบนี้นะ ถ่ายหลาย หลายคลิปเหลือเกินนะสองสามวันมาเนี้ยนะฮะก็วันนี้ก็ไปได้ มาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ เห็นปะ มองยากอะ มิด Midnight Goby นะครับ หรือ lentipes dimetrodons นะ น่ารักเลยอ่ะ แต่โหดโหดเหมือนกันนะ เห็นกินกุ้งแบบ พุ่งใส่กุ้งแบบ โหดอ่ะนะ โหดพอใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยลงตู้กันดีกว่า นะ ก็ในตู้นี้ยังไม่มีสกุล lentipes เลยนะครับ น่าจะเป็นตัวแรก คือ lentipes นี่เคยเลี้ยงมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่มาใหม่ๆ ยัง มีแค่ เอส พี ยังมีแค่อะไรอะ ตัว Midnight ยังไม่มีเลยนะ อันนี้ได้มาจากร้าน Green Space นะครับ ของเพื่อนเรานั่นเองนะฮะ อ่ะ ไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราเอากล้อง ที่มีเลนส์ macro มาซูมดู กัน
ในบรรดาปลาบู่นะครับ เอ่อ มิดไนท์เนี่ย กระโดงเนี่ยเท่ที่สุดแล้วนะฮะ เนี่ยกระโดงมันก็แหลมนะครับ เหมือนกระโดงฉลามเลย แล้วก็มีสีตัดกันนะครับ สีดำตัดกับสีขาวนะ ก็ชื่อวิทย์ก็เป็น dimetrodons นะครับ ก็คือไอ ตัวที่โผล่มาใน Jurassic World ภาคสามนะครับ ที่อยู่ในเหมืองนะครับ นั่นแหละนะครับ dimetrodons นะฮะ ก็ถ้านึกไม่ออกนะครับ ก็เป็นไอตัวใบเรือนะครับ เหมือนสไปโนซอรัส แต่ว่า เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะฮะ ลองไปดูใน Jurassic World นะครับ ภาคสามนะฮะ ก็มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานในยุคเปอร์เมียนนะครับ ก็ยังไม่มีไดโนเสาร์มั้งนะ ไดโนเสาร์น่าจะโผล่ยุคไทรแอสซิกเป็นต้นมามั้ง มิดไนท์นี่ถ้าอยู่ตู้ อันนี้ตู้มันขาว ใส มันก็เลยไม่ค่อยเข้มมากนะครับ ไม่งั้นนี่เห็นบางคนนี่ดำพืดนะฮะ ก็ขี้อายอยู่นะครับ ก็หลังจากวันแรกนะครับ ก็ไปเกาะอยู่ข้างหลังนะฮะ ก็ โดนเซบูเอนซิดไล่ด้วยแหละนะครับ ก็ มิดไนท์เนี่ยชอบกินเนื้อเป็นหลักนะครับ ตะไคร่นี่ไม่รู้นะ แต่เมื่อก่อนที่เลี้ยงพวก lentipes นะ เมื่อก่อนไอ ไออีเคอีอะไรนั่นน่ะ อี เค ไอ อ่ะ เออ ไอตัวนั้นน่ะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนมันยังเป็น เอส พี ใช่ป่ะ ก็ต้องเลี้ยงหนอนแดงนะครับ คือ คือตระกูลเนี้ย เห็นกุ้งปุ๊บวิ่งไปฉกกุ้งเลยนะ สติปโฟดอนนี่ยังไม่ไม่ยังไม่วิ่งไปฉกนะ แต่อันนี้คือเห็นกุ้งปุ๊บวิ่งฉกปั๊บเลยนะครับ ตอนนี้ก็ให้กินแต่หนอนแดงนะครับ คือถ้าจะเลี้ยงกลุ่มเนี้ยยังไงยังไงเนี่ย ควรจะมีหนอนแดงในทะเลแช่แข็งติดอยู่กับบ้านนะครับ ดีที่สุด หรือแม้แต่ตระกูลกินตะไคร่อย่างสติปโฟดอนเนี่ย บางทียังต้องให้เสริมเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะตัวไม่แน่นไม่หนานะครับ ต้องเรียนเอาไว้ให้ทราบกันนะฮะ อย่าไปคิดว่ามันกินได้แต่ตะไคร่ คือในธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้กินแต่ตะไคร่นะครับ มันมีอย่างอื่นให้กินด้วยนะครับ ถิ่นกำเนิดของเจ้ามิดไนท์นะครับ ก็อยู่ที่อีเรียนจายานะครับ อินโดนีเซีย อีเรียนจายาก็คือ ปาปัวนิวกินีนั่นแหละ แต่เป็นของฝั่งอินโดนีเซียนะครับ เพราะฝั่ง ฝั่งปาปัวนิวกินีนี่เขาแยกเป็นประเทศสำเร็จนะครับ แต่ฝั่งอีเรียนจายานี่ไม่สำเร็จนะฮะ ก็เขา เขาแยกประเทศกันเหมือนพวกติมอร์อะไรพวกนั้นนั่นแหละนะฮะ เหมือน เหมือนบอร์เนียวอ่ะทำไมมีสลาวัก กับมี บรูไนแล้วก็มีอินโดนีเซียก็เรียกกาลิมันตันนะครับเขาก็ ตอนนั้นก็ทำสงครามต่อสู้กันนะครับ คือประเทศตรงนั้นนะครับแลกกันมาด้วยเลือดนะครับ ไม่ได้มากันสบายๆนะครับ เขาถึงมีความหวงแหนรักในประเทศเขานะฮะ คือต่อสู้กันมานะครับ เพราะว่าคนนึงก็ไม่อยากให้แยก อีกคนนึงก็อยากจะแยกกันไปอยู่ของตัวเองนะครับ บางที่มันก็เลยเหลือแค่ครึ่งครึ่งอะไรเงี้ย อย่างติมอร์ อย่างปาปัวนิวกินีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในธรรมชาตินี่อยู่ตามลำธารนะครับ น้ำตกนะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกับ bird song ด้วยนะครับ ปลาบู่ชนิดนี้นะฮะ อยู่ร่วมกับพวกสติปโฟดอนกับพวกตระกูลอื่นๆ ใกล้เคียงกันเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นะครับ ก็พอเราเวลาเรามาเลี้ยงเนี่ย เราก็ปล่อยปนกับพวก นี้ได้เลยนะฮะ แต่เซบูนี่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ด้วยนะ แต่เราเอามาใส่เฉยๆ เซบูนี่ชุดนี้ใหญ่มาก ใหญ่จนเวอร์บอกเลย นะ มิดไนนี่ราคาสูงหน่อยนะครับ มันก็เลยเอามาใส่เยอะๆไม่ได้นะฮะ มันแพงนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้ก็ราคาก็ มีขายอยู่ประมาณพันต้นๆเลยแหละนะฮะ ก็ราคาสูงอยู่นะครับ ก็เลี้ยงไม่ยากนะครับ อย่างที่บอก มีหนอนแดงอาหารแช่แข็งเผื่อไว้เลยนะครับ ยังไม่เห็นกินอาหารเม็ดนะ เอ่อ Red Panda หรือ Flying Arrow อะที่เมื่อก่อนเลี้ยงจนกินเม็ดเนี่ย คือเลี้ยงไปเป็นปีนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาเลี้ยงเดือนเดียวแล้วกินเม็ดนะ ตัวเก่าอะเลี้ยงแบบสองสามปีอะถึงยอมกินเม็ดนะ คือให้รวมกับพวก ให้เม็ดไอเนี่ย เอ่อฮิคาริไวบ้าไบนะ แล้วให้พวก rainbow มันกิน จนมันเห็นเห็นทุกวันอะผ่านไปหลายปีอะมันถึงกินนะ คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปจับฝึกกินเม็ดนะครับ คือจะเลี้ยงพวก ตระกูลปลาบู่นี้นะปลาบู่แคะพวกนี้นะ ยังไงก็ต้องไม่พ้นอาหารสดนะครับ อย่างน้อยๆต้องมีอาหารแช่แข็ง แต่พวกอาหารสดแบบไส้เดือนน้ำหรือว่าพวก หนอนแดงอะไรอย่างเงี้ยเป็นๆเงี้ยไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันเราต้องมานั่งล้าง แล้วบางทีไส้เดือนนี่ล้างแบบ น่ากลัว มีความหลังไม่ค่อยดีกับไส้เดือนน้ำนะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงกันดีกว่า ก็ทุกวันนี้ก็ใช้หนอนแดงแช่แข็งนะครับ ก็ใช้ยี่ห้อฟูจิอยู่นะ เพราะว่าของ Ocean Free นี่ปลาบู่มันกินไม่ค่อยได้ Ocean Free มันมันต้องเอาไปให้พวกแบบปลาปลาหมอปลาเทวดาอะไรเงี้ย เพราะเพราะว่าไอ้หนอนมันตัวใหญ่นะ นี่ปลาบู่มันจะกินไม่ได้ มันจะ งับเข้าไปแล้วมันแบบ <laughs> กลืนไม่ลงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยต้องใช้ยี่ห้อฟูจิ แต่ถ้าใครเลี้ยงพวกปลาหมออะไรอย่างเงี้ยใช้ Ocean Free มันตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ก็ลองดูนะฮะ มันเหมือนมันมันแยกไง ปลาใหญ่ก็ไปสายนู้น ปลาเล็กก็มาสายนี้ละกันนะครับ ไม่ควรรวมกับกุ้งนะครับ เพราะว่ากุ้งก็ตกเป็นเหยื่อแน่นอนนะครับ ตู้ก็ปูทรายนะครับ ปลาบู่พวกนี้ไม่ได้เหมาะกับตู้ไม้น้ำนะฮะ คือผมเป็นคนที่ ตอนแรกอะที่เขาเอาพวกปลาบู่พวกนี้มาเลี้ยงอะเขามาเลี้ยงกันในตู้ไม้น้ำนะ แล้วผมไปเห็นข้างนอก เนี่ยว่ามันควรจะต้องเลี้ยงตู้ที่มันเป็นตู้ลำธารอย่างเงี้ยมากกว่าก็เลย ตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนเนี้ยก็เลยทำตู้ปลาบู่ต่างหากนะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันมันไม่ได้ชอบ สภาวะ พี เอช ที่มันต่ำนะครับ มันชอบกลางค่อนไปทางสูง แต่ไม่ได้ชอบสูงมากนะฮะ ก็เลยทำตู้ต่างหากดีกว่านะครับ ตู้ที่มีหินมีทรายอะไรอย่างเงี้ย ทรายก็ไม่ต้องปูหนามากนะครับ เพราะว่าถ้านานๆไปหมักหมมเนี่ย พี เอช ก็จะดาวลงนะฮะ ก็จะมีปัญหากับปลาพวกนี้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำแล้วก็คอยดูทรายอะไรเงี้ย ดูใต้ทราย แต่ที่ตู้นี้ก็ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก จริงๆมันก็ตู้ตั้งไม่นานแหละ แต่ว่า ทรายเราไม่ปูให้มันหนาอยู่แล้วอะแล้วพวกนี้ก็มุดเข้ามุดออก มุดมุดมุดกันอยู่เนี่ย เออ มันก็ไม่ได้มีสิ่งสกปรกอะไรมากมายนะครับ ก็ต้องมีก้อนหินให้เขาด้วย เพราะว่าพวกนี้นี่จะขุดรูอยู่ใต้หินนะครับ คือตู้ไม้น้ำบางคนที่บอกว่าเคยเอาไปเลี้ยงแล้วมันไม่มุดเนี่ยก็เพราะว่าท่านไม่มีหินแต่ถ้าท่านมีหินเมื่อไหร่แล้วก็ขมุดกันตรงนั้นนี่แหละนะฮะ แล้วก็ก็จะกระจุยโดยเฉพาะพวกตู้ที่มี ทางน้ำที่เป็นทรายขาวทำเป็นลำธารผ่าน ไม้น้ำอันนั้นแหละ มุดกันตรงนั้นแหละ อิบอายกันตรงนั้นแหละนะครับดินก็ลงมา บนทรายนั่นแหละพอเขาจะมุด มุดกันตรงนั้นนั่นแหละนะฮะ ก็อย่างที่บอกไงมันไม่ได้เหมาะกับตู้ไม้น้ำนะครับก็ต้องเลี้ยงตู้ตู้ปลาบู่นะฮะตู้ปลาลำธาร แล้วก็ไม่เหมาะกับตู้ไม้น้ำเพราะพี่เล่นกุ้งแน่นอนนะฮะสติปโฟดอนนี่ยังเหลือกุ้งนะแต่อันเนี้ยไม่เหลือกุ้ง นะครับต้องบอกไว้ก่อน ปลาที่เลี้ยงรวมด้วยนะครับก็เลี้ยงกับปลาบู่นี่แหละนะฮะแล้วก็พวกปลาลำธารเล็กๆอย่างตอนนี้ก็มีปลาซิวกุหลาบนะครับซิวใบไผ่กุหลาบแล้วก็ เรนโบว์ออสเตรเลียแคะแกนนะฮะเพราะถ้าถ้ามันโตนะมันโตโตไปนานแล้ว วันนี้ก็เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วก็ยังไม่โตนะ คือหลังๆนี่ได้เรนโบว์ออสเตรเลียมานี่มันแคะแกน มากๆเพื่อนเพาะมาให้ก็แคะแกนไปซื้อมาเลี้ยงเองก็แคะแกนนะครับ ขนาดมันกินเยอะนะเนี่ยมันยังไม่ค่อยจะโตเลยนะ ก็เลี้ยงรวมกับปลาอะไรก็ได้ที่มันไม่ดุอะไรนะที่มันอยู่ตู้ลำธารอย่างเงี้ยปลาลำธารอะตะเพียนแคะอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ดุไม่ไม่ไม่ไปไล่อะไรเขาอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ปลาบู่ด้วยกันเองนะครับไม่แนะนำปลาค้อใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากคอตาผีกับคอตาหนาม นะ คอซูโม่งซูโม่นี่เอามาออกไปไกลๆชีวิตถ้าเราจะเลี้ยงปลาบู่ เพราะว่าตู้ปลาบู่อิบอายเพราะมันมาเยอะเหมือนกันนะฮะดุชิบเป๋งเลยไอซูโม่เนี่ยไอคอเกาะช้างด้วย อย่าไปเลี้ยงมันถ้าจะเลี้ยงก็คือเลี้ยงมันต่างหาก ตู้ปลาคอล้วนๆนะฮะไม่ควรรวมกับสติปโฟดอน แล้วก็เบนนี่นะฮะ ไล่กัดหางนะ ดูชิบหายเลยนะไอ้เบนนี่น้ำจืดอะ ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับ เออเดี๋ยวนี้มันมีขายไหมเนี่ยเบนนี่น้ำจืดไม่ค่อยเห็นนานแล้วนะ ไอ้เบนนี่อินเดียเนี่ย มันตั้งแต่ร้านตะเพียนทองเขาเลิกไปก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ แต่ดุว่ะไม่เอาอ่ะกลัวขี้เกียจขี้เกียจเลี้ยงคือคือขี้เกียจเห็นปลามันมาไล่กัดกันแบบคือพวกสติปโฟดอนพวกหมูอารีพวกคอตาหนามพวก ผีเสื้อ ถ้าผีเสื้ออินโดผีเสื้อเวียดนามผีเสื้อจีนอะไรอย่างงี้นะฮะคือมันไล่กันก็จริงเนี่ยแต่มันไม่มีแผลไม่มีบาดเจ็บไง แต่ไอ้เบนนี่เนี่ยไอ้คอซูโม่เนี่ยคือมันไล่กันแล้วมันมีบาดเจ็บมันมีแผลมันมีตกเลือดตกยางออกให้เห็นนะ คืออันนี้มันก็ไล่กันเฉยๆอ่ะก็ ก็ขยายอาณาเขตป้องกันอาณาเขตกันของตัวเองอะเรื่องปกติ คือไม่ได้เลือดตกยางออกก็ไม่เป็นไร แต่คือพวกนั้นนี่มาทีไรนี่มันมีเลือดตกยางออกทุกทีอะนะ ก็ต้องระวังนะครับ ก็รวมกับปลาบู่ตระกูลนี้ด้วยกันดีที่สุด นะฮะ แล้วก็พวกบู่แคะไทยบางอย่างก็รวมได้ นะ ก็ถือว่าเป็นปลาน่ารักอีกชนิดหนึ่งนะครับ สวยเท่มีสง่า แต่นี้ตู้มันขาวไว้หน่อย มันก็จะเลยตัวจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะฮะ ตู้มันออกแนวใสๆ ขาวๆ ไฟจัดๆนะฮะ เพราะว่า เราเน้นเน้นขาวไว้ก่อนนะฮะ ไม่รู้ไม่ค่อยชอบมืดๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากติดสติกเกอร์ดำตู้ปลาเลย ติดขาวแทบทั้งบ้านอ่ะ มีตู้ทะเลกับไอ้ตู้ เพาะต้นไม้อ่ะที่ยังเป็นสติกเกอร์ดำอยู่ แล้วก็ตู้โบราณสมัยเด็ก ที่เลี้ยงปลาทองมาก่อน แล้วทุกวันนี้ต้องเอาพวกปลาฉลามหางไหม้กับปลาปลาลำธารใหญ่ๆอ่ะ พวกปลาพวงปลาอะไรเงี้ยไปไว้อ่ะ เออที่ยังเป็นสีดำนะ แล้วนอกนั้นนี่ไม่มีเอาสีดำเลยนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบมองแล้วมันยังไงไม่รู้นะฮะ ก็อย่าลืมด้วยนะครับ เรื่องปลากระโดดนะ เพราะว่าตัวนี้นี่ ชอบ มารอ ชอบมาเกาะกระจกนะ ของคนอื่นเป็นเปล่าไม่รู้แต่ตัวที่บ้านนี่เกาะกระจก ก็เลยต้องเอาไอ้เทปนะครับ เอ่ออาจจะเห็นในคลิปอื่นๆไปแล้วนะ เพราะจริงๆคือคลิปนี้โดนรัดคิวนะฮะ ก็ มันที่ผมแปะเทปสองหน้าใหญ่อะ คือจะไม่ใช้เทป ไม่ใช้เทปใสกับเทป เอ่อเทปพัสดุอะไอเทปเทปน้ำตาลอะไม่ใช้นะ คือจะใช้ไอเทปสองหน้าใหญ่อะแปะรอบคานตู้นะฮะ เอ้ยรอบขอบเอ่อรอบขอบตู้ไม่ใช่คาน ถ้าตู้มีคานไม่ค่อยน่ากลัว แต่นี้เราเลี้ยงตู้ไร้คาน ผมก็เอาเทปสองหน้าใหญ่อะ แปะรอบ กันปลามันกระโดดกระเด้งออกมานะ คือทำไมใช้เทปสองหน้านะครับ คือมันไม่เหนียวเกินไปปลาไม่มาติด โอกาสที่ปลามันจะมาติดเนี่ยน้อย แต่ถ้าเป็นเทป พัสดุ ไม่ว่าจะเทปใสหรือเทปน้ำตาลเนี่ย ปลามามีโอกาสติดแน่นอนนะครับ ปลามีโอกาสติดค้างอยู่นั้นแล้วตายแน่นอน แต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เทปสองหน้าแบบนี้ เวลาเราจะเลิกเราจะเอาออกเนี่ย เราดึงออกมันไม่ได้ทิ้งคราบกาวมันไม่ได้อะไรติดไว้กับตู้ แต่ไอ้พวกเทปน้ำตาลกับไอ้เทปใสเนี่ย เวลาแกะออกบางทีมันขาด มันเหลือกาว มันเหลือเศษ เราต้องมานั่งขูดทิ้ง ดึงทิ้งนะครับ อันนี้คือดึงดึงทั้งแผ่นออกไปได้เลย ไม่มีอะไรเหลือติดนะฮะ คือดีกว่าเยอะนะครับ ก็ไอเทปสองหน้าใสเนี่ย แบบแบบใหญ่นะ แบบใหญ่ นะ บี ทู เอส น่าจะมีมั้ง อันนี้ซื้อนานแล้วอะน่าจะซื้อ บี ทู เอส อะแหละนะครับ ก็มีเผื่อไว้ก็ดีเวลาแบบลงยามาโตะใหม่ๆ อะไรอย่างงี้นะฮะ ลงปลาบู่ใหม่ๆ ก็แปะรอบ รอบตู้เลย นะครับ ก็จะปลอดภัยนะฮะ ก็หวังว่าข้อมูลนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับ ในการเลี้ยงปลาพวกนี้นะฮะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ทำให้ทุกท่านเลี้ยงปลาอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ วันถัดไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะพยายามลงทุกๆวันนะฮะ วันเว้นวันอะไรเงี้ย ถ้ามันติดธุระกันจริงๆนะฮะ เราจะไม่ปล่อยนานๆนะครับ เพราะว่า เอ่อ จะได้หาตังค์ไปซื้อปลากันด้วยนะครับ จะได้มีปลามาถ่ายสวยๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ